สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาขุดมัน มันเลือดนะครับ พี่น้องมันกำลังเป็นหัวเนี่ยครับ กำลังเป็นหัว เนี่ยครับ นี่คือมันเลือดเนาะครับเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็สิเอาไป เอาไปแกงบวชก็ได้นะครับ เอาไปแกงบวชเอาไปนึ่งเนาะครับ เอาไปนึ่งแล้วก็ เอาไปเฮ็ดของหวานครับพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวนนท์สิพาขุดนะครับ เนี่ยครับมันเป็นเงาอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ต้องได้ขุดยาก นะครับโอ้ยปวกกินพี่น้องเบิ่งดู ปวกกินมันครับ เอาไปโดนเลยปวกให้กินครับพี่น้อง เพราะว่า บ่บ่ได้ขุดยากดอกพี่น้องมันนั่น มันขึ้นหัว เนี่ยครับ มันขึ้นหัวแล้วนะครับ เนี่ยครับ ส่วนมากอะ สิปลูกไว้นำมัน โคนต้นไม้เนาะพี่น้อง เนี่ยครับ อันนี้หัวมันบ่ใหญ่ปานใดครับดินมันแก่น เนี่ยครับ อันใดมันลงหัวใหญ่มันก็อยู่เลิกครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนนท์สิขุด เนี่ยมันได้ มันถึกน้ำมันก็ออกหน่อครับพี่น้องนี่หน่อเดี๋ยวก็จะไปปลูกต่อนำก็ ก็สิลงหัวปีหน้าก็สิลงหัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้สิเอาไว้ซะก่อน ปีที่แล้วขุดมีแต่เหงาใหญ่ๆเนาะพี่น้อง โอ้ยถือหากไม้ สีมันสีงามพี่น้องมันเป็นสี เป็นสีขาวก่ำเนี่ยครับเดี๋ยวสิขูดให้เบิ่งนะพี่น้อง มันเลือดบ้านเฮาเนี่ยครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นสีขาวก่ำเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยครับ สีขาวก่ำ สีม่วงอะครับคล้ายๆมันม่วงแต่ว่าอันนี้มันเป็น เป็นมันเลือดนะครับสีม่วงครับ มันสิมีสองแบบมีมีสีม่วงกับสีขาว นะครับแต่ว่า บางคนเขาเจ้าก็เอา ได้แล้ว อุ้ย โอ้ยแมงหักพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หักเลย เนี่ยครับ บางคนเขาเจ้าก็เอาไป หนึ่งกินได้ซื่ออะครับ บางคนก็เจ้าถ้าถ้าหัวสำนีก็เอาไปเอาไปเผาหรือเอาไปเอาไปมกนะครับนี่ มันสิแสบมันสิผุ เนี่ยครับ หัวนี่ก็ได้ประมาณจักสองโลครับพี่น้องเนี่ย จักสองโลได้ครับ เดี๋ยวมึงหันมันขาดนะพี่น้อง นี่ครับอีกหัวหนึ่ง อันนี้ก็สิได้จักโลหนึ่งครับพี่น้องนี่ นี่ได้จักโลหนึ่งอะครับ บางอันปัวก็กินมันเนาะพี่น้อง แต่ว่าหัว เอ้ย มองสิบ้านโน่นก็สิฝังคืนคือเก่านะครับเดี๋ยวปีหน้าจะมาขุดต่อนะครับ อันนี้ฝังคืนนะครับ ฝังใบหมองเก้าเนี่ยแหละครับพี่น้อง ให้เขาเกิดที่นี่ หมดไปแล้วหนึ่งกอ เดี๋ยวถึงเวลาฝนตกเขาเจ้าก็ เดี๋ยวก็สิเกิดที่เก่านะครับ เดี๋ยวมันสิมีอีกอยู่ นี่ครับอีกหัวหนึ่ง อันนี้สิเป็นมันพร้าวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอามันพร้าวให้เบิ่ง เนี่ย ลักษณะมันพร้าวก็สิบ่หัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องอันนี้คือมันพร้าว ก็สิเป็นหัวน้อยๆหัวซ้ำ ไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละครับ มีหลายครับพี่น้องมันโลน ซับนี่กับพ่อเราพี่น้องขุดง่ายๆ เนี่ยเอาไปให้ของหวานไม่เป็นสองสีครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยครับ มันจะเป็นสองสี ถ้าเชื่อมออกมาหรือว่าต้มออกมาแล้วมันสิงามครับพี่น้อง สีมันสิงามกะมีคนสั่งเนาะครับ ก็เลยสิมาขุดไปให้เขาเจ้า เขาเจ้าสิเอาไปแกงบวชครับพี่น้อง อันนี้คือมันเลือดเนาะครับ ปกติมันสิเป็น เป็นใหญ่ๆนะครับ คันดินมันดีอะครับ อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังมันเลยพี่น้อง แบบว่าปลูกก็คือให้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ว่าก็เอา เอาหัวมันมาจั่งซี้แหละครับพี่น้อง เอาหัวมันมาจั่งซี้แล้วก็เอามาปลูกนะครับ ปลูก ถึงเวลาก็ได้ขุดครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเทิงต้นไม้อะครับ เครือเขาขึ้น ส่ำนี้ก็ได้ประมาณจักสามโลแหละครับพี่น้องนี่ หัวนี่ก็สิสองโลกว่า นี่ก็สิโลหนึ่ง เขาเจ้าสั่งก็เลยสิขุดไปเขาเจ้าซื้อดอกพี่น้องว่า เขาเจ้าสิเอาไป เอาไปเชื่อมนะครับพี่น้อง เอาไปเชื่อมขาย บ่าวนนท์ก็เลยว่าขายเขาโลละสิบบาท อืม อันนี้ก็สิลองเอาไป เอาไป ไปให้เขาเบิ่ง แต่ว่าเขาก็ยังบ่รับปากดอกเขาบ่ได้ซื้อ แต่ว่า แต่ว่าแน่ๆก็คือเขา เขาเอาอยู่แล้วนะครับนี่ แต่ว่าเขาสิเอาไปเบิ่งว่ามันสิเชื่อมได้บ่ คันเชื่อมได้เขาเจ้าก็สิ สิสั่งอีกนะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์ก็สิมาขุดไปให้เขาเจ้าอีกนะครับ อันนี้เดี๋ยวสิขุดหัวมันไปปลูกครับ คือสิสับออกนะพี่น้อง เนี่ยครับ สีเขาสีงามครับพี่น้องเห็นบ่ เขาสิเป็นสี สีม่วงออกขาวๆอะครับ เนี่ยมันเป็นมันเลือด แต่ว่าเชาะเข้าไปแล้วเขาสิเป็นลื่นๆเนาะพี่น้อง เขาสิลื่นๆ แต่ว่าเอาไป เอาไปล้างน้ำใส่เกลือมันก็สิ สิเซาลื่นนะครับพี่น้อง แต่ว่าสีงามครับพี่น้องเนาะ นี่มันเลือดนะครับ แต่ว่าเป็นสีม่วง อีกพันหนึ่งมันสิเป็นสีขาวอะครับ เดี๋ยวมันสิอยู่ตารางข้าง ข้างล่างพุ่นเนาะครับ เดี๋ยวจังได้สิ ถ้าเขาสร้างมาอีกเดี๋ยวก็สิ บ่าวนนท์ก็สิไปขุดให้เขาเจ้าอีกนะครับ แต่ยอมรับอยู่ครับว่าสีมันงามครับคุณดูพี่น้อง สีสวยมากครับ น่ารับประทาน รับประทานของหวานมันสิเหนียวครับพี่น้อง มันสิเหนียวแล้วก็ใส่สาคูแหน่ หรือบางคนก็ บางคนก็เอาไปใส่กับแตงไทยนะครับ หรือ หรือบางคนเขาเจ้าก็นึ่ง นึ่งแล้วก็ขูดมะพร้าวนะครับ ขูดมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาล คลุก แซ่บครับพี่น้อง แซ่บขอบอกเนาะ อร่อยจริง ไม่ได้โม้นะครับอร่อยจริงไม่ได้โม้ อันนี้ก็สิถมไว้คือเก่านะครับ ถมไว้ถึงถึงเวลาเขาสิเกิดเองนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับจั่งใดก็อย่าลืมอ่าติดตามอ่า <laughs> อย่าลืมกดติดตามบ่าวนนท์แหน่แล้วก็กดไลก์กดแชร์กับบ่าวนนท์นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย